นะครับถ้าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการอัพด้วยนะครับถ้าโดนเปิดก่อนด้วย Wall Breaker เลยครับผมมองว่าอีเวลินเนี่ยค่อนข้างจะ trade ยากสักนิดหนึ่ง
อืม
นะครับเนื่องจาก สังเกตได้ว่านะครับเดี๋ยวผมจะชี้ไปที่อีเวลินนะครับอีเวลินเป็นแชมเปี้ยนที่ค่อนข้างจะเปราะบางกว่าตัวของวายนะในช่วงต้นเกม
บางมากนะฮะมี
นะครับ
เอเวอรีนมีดีแค่ skill ที่สามารถแล้วกดเพิ่ม move speed วิ่งหนีได้นั่นแหละนะฮะ
นะฮะคืออีเวลินเนี่ย base HP นะครับหรือพื้นฐานของแชมเปี้ยนเนี่ยค่อนข้างเป็นตัวที่บาง ดังนั้นการที่ไปเจอกับ Y นะครับ Y เนี่ยจะมี ตัวของเซลอยอย่าง บาซิลนะครับซึ่งเป็น innate ของเธอเนี่ยถ้าใช้ skill โดนไปนั่นหมายความว่าจะมีเลือดเพิ่มเพื่อรับ damage จากอีเวลินที่เป็น
อืม
damage แบบ damage over time นะสำหรับตัวของ Head and Spike นะครับ
ครับแต่ว่าแค่รับไอ้เล็กน้อยนั่นก็ถือว่าได้เปรียบอย่างมากช่วงต้นเกมแล้วนะ
ครับ
รู้สึกจะเป็น 10% max เลือดนะฮะ
นั่นครับ
ครับผม
จริงครับ เดี๋ยวรอดูครับเกมนี้นะ มีอะไรให้เราดูนั่งน่าดูค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวครับสำหรับเปิดซีซั่นใหม่มานะ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับ ดูเหมือนกับทางฝั่งของทีม ไม่ได้เกิลนี้มีปัญหาทางด้าน ping สักนิดหนึ่งนะฮะ แป๊บนึง โอเค นะครับ มาดูกันต่อนะครับ ในส่วนของประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะเปิดขาย skin พิเศษใช่ไหมคุณเล็ฟที่
อืม ครับ skin ช่วงเทศกาลแหละฮะ
อ้าว
หายากมาก